สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอกันที่เก่าพี่น้องนะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับมื้อนี้ นะครับบ่าวศักดิ์กับวีสุภพรนะครับ พาพี่น้องมากิน
ป่นบักเขือ
ป่นบักเขือครับพี่น้องโอ้ยพุ่นครับเต็มถ้วยปูรูเลย นะครับป่น บักเขือใส่ปลาแดกหอมๆนะครับแล้วก็มื้อนี้มีปลาทอดนะครับ
ปลาตัวใหญ่ใหญ่
ปลาตัวใหญ่นะครับผมพี่น้องครับพี่นะ โอ้ทอดกรอบนะครับ แล้วก็ผักนะครับผมผักมีหลายอย่างนะครับมื้อนี้ตัวนี้เอิ้นผักผักขะแยง นะครับผักขะแยงพี่น้องเคยกินบ่นะครับ
หอม
ครับ
กลิ่นหอม
โอ้หอมคักเลยครับต้มใส่ปลาดุกอ่อนซ้อนเนาะ
หอมนุ่มๆ
ตัวนี้เป็นเป็นบัวแดง
บัวแดง
นะครับบัวแดง
ค่ะ
ครับพี่น้องเคยกินบ่นะครับมื้อนี้วีสุภพร จะสั่นให้พี่น้องนะครับกินนำกันนะครับ แล้วก็มีผักกระเฉดนะครับ ผักกระเฉดแก่ผักกระเฉดอ่อนนำกันนี่ครับผมพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับหากินตามหัวตามสวน
คนอีสานก็กินแนวนี้ล่ะ
นี่ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
บ่แม่นกล่องข้าวน้อยเดะนี่กล่องข้าวใหญ่
กอง กองข้าวใหญ่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับโอ้ย
<laughs>
ฮ้อนเลยนะครับ
อะ
อ่ะนะครับผมพี่น้องก่อนสิกินครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนำเด้อพี่น้องนะครับมีคลิปดีๆมีแนวแซ่บๆมีแนวคักๆบ่าวศักดิ์สิลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมมากินข้าวนำกันครับผมพี่น้องนะครับอยู่สุหม่องสุบอน
ลุย
นะครับมาแซ่บๆนำกันครับ โอ้ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ติดมือบ่ ติดมือบ่ ติดมือแล้วบ่นะ ปลาปลากล้วย
คำแรกแหกมันครับ โอ้บ่ได้กินข้าวเหนียวโดนเติบแล้วครับ อืม ผักขะแยงนี่หอมแท้อีหลีเนาะ
รสชาติมันก็สิขมขมนิดนิด
อืม สวัสดีพี่น้อง อืม ก่อนสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ เพิ่นว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ เขาติดมือถึง
ปลา ปลาลูก แกะผักเกษตร
ผักกระเฉดได้ครับนี่ แต่ว่ากินเป็นคือสตอแห้ง
ภาษาไทยก็เอิ้นกฐิน เพิ่นเลยว่าอะไรผักกระเฉด <laughs>
คุยคุยคำยังไงพี่น้องมึง พี่น้อง ยังครับข้าวเหนียว อืม อืม ผักขะแยงครับ ตามด้วยบัวแดง สดป่นบักเขือน้ำกรด
กินบ่เบื่อค่ะพี่น้อง กับข้าวอีสาน กินบ่ได้ก็แซ่บคือเก่า
บรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่หน้าบ้านคือเก่าครับ หน้าบ้านครับข้างหลัง ข้างๆก็เป็นสวน สวนหญ้าครับหม้องเก่า หม้องเก่าคนละเวลาคนละมื้อครับ <laughs> มื้อนี้กินแต่เช้าแหน่ครับ บัวแดง มื้อนี้กำลังเห็นแสงแดด หลังจากที่มืดมาหลายมื้อพายุเข้าครับ สองสามมื้อว่าหั้น
อยู่ในความมืดมน
อยู่ในความมืดมันบ่ได้เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ
บ่ได้เห็นหน้า หน้าพี่หน้าน้องบ่ เพราะว่าดักแต่อยู่ในเรือน
บ่ได้เห็นพี่น้อง
ฝนตกไปไสบ่ได้
ไปไสบ่ได้เลยครับ
น้ำก็ท่วม
กำลังหยุดตกได้สองมื้อนะครับ
ช่วงนี้พี่น้องเรารักษาสุขภาพนำเด้อค่ะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวเข้าฝน บางคนก็เป็นหวัด หัวสองตัวมาเรียกหัวกัน หัว ด้านหน้าด้านหน้าเถียงน้อยเราก็นะครับเป็นคอกงัวนะครับ กินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิไปหาหญ้าให้งัวนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวมันคุยบ่ครับเอาช้อนใส่เลย
หลังจากที่กิน อ่า มาม่าแห้ง มาหลายมื้อ งัว
งัวบ่
งัว
มื้อนี้เราจะได้กินหญ้าเขียว
กินแต่ กิน กินแต่ฟาง ฟางแห้ง รสชาติมันสิเป็นขมนิดนิดแล้วก็หอม
แต่ว่ากลิ่นหอมมันใช้ได้เลย
หอมหอมนุ่มนุ่ม
หอมอีหลี
หอมนุ่มนุ่มค่ะพี่น้อง
แกงใส่ปลาดุกเนาะ
เนี่ย
โอ้ยแกงเพิ่นว่าแกงปลาดุกใส่ผักกะแยงครับ
ใส่ อั่น ต้มกบก็แซ่บ
เพิ่นว่าคือเพลงเพิ่นแต่งครับผมหอมดอกผักขะแยงนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับนี่ โอ้ย หอมคักเอาโลด นี่แหละครับพี่น้องที่มาของคำว่าคักเอาโลดนะครับคักเอาโลด Channel นะครับที่มาคือมัน มันสุดยอดนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ จั่งได้เอิ้นว่าคักเอาโลดนะครับ
หลายคนที่ถามขึ้นมาว่า คิดจั่งใดคือตั้งว่าคักเอาโลด
อืมแต่มันคักอีหลีเนาะ
<laughs>
คักอีหลี
จุดสุดยอดนั่นคือคักเอาโลด
คักเอาโลดครับ หลายคนนะครับ ที่ผมไปสังเกตมานะครับ ป๊าด แซ่บคักเอาโลดเพิ่นว่าไปกินข้าวกัน ให้มันบั้งไฟก็ โอ้ยขึ้นสูงคักเอาโลดพี่น้องจั่งซี้นะครับ
คักคักคักบ่
หรือว่าหมอลำนะครับสิเป็นหมอลำ
ม่วนคัก
ป๊าดม่วนคักเอาโลดหมอลำมื้อคืนเพิ่นว่านะครับที่มานะครับ อืม
ฮ้วย มื้อนี้คือร้อนวะ ร้อนแรง อากาศแหม
อยู่แบบธรรมชาติพี่น้อง นะครับธรรมชาติคนอีสาน นะครับ มีเสียงนก เสียงงัว
นกนี่บ่ได้เลี้ยงไว้เด้อค่ะ
เพราะว่าบ้าน
บ้าน <laughs>
บ้านบ่าวศักดิ์นี่อยู่หน้าวัดนะครับโอ้อยู่หลังวัด
ข้างวัด
อยู่ข้างวัดครับแล้วก็ นก เสียงนกเขานะเสียงหลายๆนกนะครับที่อยู่ในวัดนะครับ เพิ่นสิฮ้องครับก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ ม่วนๆ ฟังแบบฟังแล้วร่มรื่นหูดีนะครับ เกี่ยวใส่คำนี้ไง ขาได้ผักแว่นเนาะ ถ้ามีผักแว่นเนี่ยบ้า
แต่กี้มันหลายอยู่นี่มันบ่ค่อยมี
มื้อใหม่ ไปหาเฒ่ามาลาบให้พี่น้อง กินนะกับพี่น้องเด้อ ลาบเฒ่า
เห็นไว้อยู่แต่ว่า บ่ได้เอามา
มา
อือ มาแม่นอยู่
ป่นบักเขือนี่เป็นฝีมือหมอลำวินะครับ มันป่นให้กิน
แซ่บบ่ล่ะ
งานลำเขาว่างแล้วครับมัน ผู้ใด ได้เรียกเด็ดก็บอกกันได้เลยพี่น้อง สิได้เสี่ยงดวงนำเพิ่น
บ่ฝันเลย ฝันจำบ่ได้ จักฝันหยัง ฝันบ่เป็น ตอนเป็นอัน
ป่นบักเขือกับข้าวเหนียว เข้ากันเป็นหยังล่ะ นะยังลงท้ายเดี๋ยวเอาโหลดคือเอาอยู่ <laughs> ป่นบักเขือเข้ากัน เป็นหยังกับข้าวเหนียวเข้ากันเอาโหลดยังเอาโหลดอีกคือเก่าอยู่ กินข้าวง่ายนำกันพี่น้องบ่สิเป็นพี่น้องทางในประเทศและต่างประเทศครับ สู่หม่องสู่บ่อนเด้อนะครับมากินนำกัน พูด ทอดปลาเพิ่นก็ทอดแบบกรอบเหลืองอีหุ้ย
อาหารอีสานเราเฮ็ดกินเองได้ เฮ็ดบ่ยาก กินแล้วสิติดใจ
ใส่ปลาแดกหอมๆครับพี่น้องปลาแดกต้มไหมเนาะมันปลาแดกสด ปลาแดกต้ม ผักแยงมันนี่ได้ใจขนาด เลย ตอนนั้นกระถินลืมทินคือเก่า ติดมือ น้ำมันก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ยังหรอ
เขาติดมือ
เขาติดมือให้เอาน้ำมันทา ข้าวเหนียวติดมือ
ลูบลูบลูบมันก็สิ
เอาน้ำมันทา เอาน้ำมึงล่ะ เอ้ากินข้าวเหนียวน้ำมันเหรอ อันนี้เนาะ แต่ว่าพิษสงของข้าวเหนียวนี่บ่ แล้วมือเลย อิ่ม
นอน
แล้วก็อยากนอนพอพี่สงเพิ่นให้ก็อยากนอนหลับ
แล้วเพิ่นนักสู้พันข้าวเหนียว เพราะมันอยู่ไง
อึด
ดูกินแล้วมันก็สิอิ่มโดน
มากินแซ่บๆนำกันพี่น้องเป็นคลิปสดเด้อครับบ่แม่นคลิปตัดต่อนะครับเอาสดๆนะครับ ให้พี่น้องเห็น วิถีชีวิตครับความเป็นอยู่แต่ละมื้อนะครับ ของคนอีสานเรา นะครับภาษากะคนศรีสะเกษนะครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ บ้านเห็ดผึ้งหนองกาบนะครับ ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ นะครับก็มีพี่น้อง นะครับในช่องนะครับ พี่น้อง YouTube ไลฟ์นะครับผมที่ให้กำลังแรงใจนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขารับชมนะครับ
ม่วนฟังเลย <laughs>
คลิปนี้นะสิเป็นคลิป คลิปส่งเขาเส้นชัยนะครับหลักกิโลที่ สี่พัน แน่นอนนะครับ
สี่พันชั่วโมง
สี่พัน ชั่วโมงนะครับ
กับอีกผู้ติดตาม
ครับผม
ประมาณก็สิฮอดพันห้าเนาะ
แม่นครับ มื้อนี้น่าสิเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ เอ่อ สี่พัน ชั่วโมงครับมื้อนี้คงสิเข้าเข้าเส้นชัยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฝากพี่น้องเบิ่งคลิป ช่วยกันให้จบๆนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับที่เขารับชมครับถือว่า คลิปส่งท้ายครับเข้าเส้นชัย คลิปส่งท้ายเข้าเส้นชัย หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับผมปกติแล้วเพิ่นให้ หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งพัน ซับนะครับแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงครับผมคลิปนี้จัดไปเลยครับคลิปส่งท้ายครับป่นบักเขือครับ <laughs> ป่นบักเขือ อืม
บันไดขั้นที่หนึ่ง ก็บ่ทันได้ประสบความสำเร็จแบบนั้นดอก แต่ว่า คือ เรากำลัง ผ่านบันไดขั้นที่หนึ่งเนาะ
อืม ก็สิ ก็ให้พี่น้องไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องเบิ่ง
ใช้เวลาเท่าใด โดนปานใด
เสียเวลามันนี่ปีกว่าแล้วครับ ปีเศษๆ
มาถิ้มช่วงโดนเติบ บ่ได้เฮ็ด
นะเฮ็ดคลิปไอ้ฉลองพันซับ ผู้ละคำ
ผู้ละคำบ่
อืมข้าวเหนียวคำใหญ่ๆผัก ปั้นข้าวเหนียวดีๆแก่นๆมันๆฮักกันมั่นแก่นคือข้าวเหนียวเพิ่นว่า
ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแก่นอย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถูกข้าวเหนียว
คือข้าวเหนียว คือทำด้วยข้าวเหนียว
อะ
เจ้าเชื่อผักหยังบัด
หือ
เลือกไว้เลยคิดไว้ในใจ
เอาตัวนี้ก็ได้
เลย บัวแดงเนาะ
จะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้
เดี๋ยวเสียวตัวนี้เองเออหอมดอกผักขะแยงนี่ล่ะ
<laughs>
สำหรับคำนี้ครับ
ปั้นแก่นแก่น ปั้นแน่นแน่น
ปั้นแน่นๆคือปั้นข้าวเหนียวครับ
อืม
เพิ่นว่าคลิปนี้ฉลองพันซับนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้พันห้าร้อยซับนะครับแล้วก็สี่พันชั่วโมงมาคำใหญ่พี่น้องเบิ่งมันครับคุยกันเลยครับ
<laughs>
ครับโอ้ฉลองอืม
อืม อืม
ผักขะแยงอืมตัวบักเขือป่นบักเขือ
ร้อน
อืมเยี่ยมแซ่บผักอร่อยคือเก่า
เบิ่งแยงรักแพงกัน คือข้าวเหนียวนี่ล่ะ อืม
ของถ้ามันดับแนวเนาะกูว่าปลูกใหม่เป็นมั้ง
มันเด็ดดู๋ อือ อืม บ่มีราก ต้องซื้อแบบ แบบอันนั้นมาต่างหาก
มันนี่แดดคักอีหลีเนาะแม่เนาะ เอางัวออกลามหน่อยเด้อ
อืม
เขามาผูกมันในยางนะ จก เขามาเฮ็ดห่านบั้งไฟเมื่อวาน
หาอยู่
กินให้เบิดกล่องเด้อหมอลำวีเด้อ
บ่ได้อยู่ซะเลย
กินให้เบิดกล่อง
นอนเบิดมื้อแท้
บ่ได้ไปไสดอกคือ
อืม ว่าอิ่มไปบ่ได้
โอ้
ส่ำยุงนี่ล่ะ ยุง
เหงื่อฟดเหงื่อฟดออกเลยเนาะ
ร้อน เป็นคนขี้ร้อน
เหงื่อฟดครับ
ร้อนแม่ กินบ่ได้ กิน กิน กินเผ็ดแล้ว
กินเรื่อยๆครับพี่น้อง
ร้อนเป็นคนร้อน
พี่น้องถ้าคนใดยังกินข้าวง่ายนะครับ มาแชร์ใส่กันครับแซ่บๆนำกันครับ
มันก็แซ่บอีหลีเดะ มันบ่ได้แซ่บอีหลีเดะนี่ มันลงบ่ได้ ลงเอาซื่อซื่อเดะ ผักมันยั่ว
อ้อ
คันมีผักขาก็ ก็สิแซ่บอยู่ เข้ากันคือกัน
บ่ แซ่บแบบหอมๆ
ผักขา อืม แต่ผักขาบ้านเรามันฉุนแรงเดะ ผักขาเมืองเขานั่น
อยู่คอกหมูได้เห็น
มันฉุนแรง ตัวนั้นมันฉุน กลิ่นมันสิไหม้เลย แต่ผักขาที่ว่าซื้อน่ะ มันสิ มันสิบ่ค่อยมีกลิ่น
ข้าวก่อนนี่กินได้เกือบเบิดซุหม้อง โอ้หิวหยัง ลาพี่น้องที่เฮา
อืม
เนาะ อืม เกือบเบิด ที่เหลือเต็มถ้วย นะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะเอาไว้แต่กินข้าวเที่ยง
แบ่งครึ่ง
นะครับ แบ่งเครื่อง
<laughs>
<laughs> ผักกระแซ่บๆครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดสีแห้งๆแล้วจังได๋ครับเริ่มแดดแก่ขึ้นมาแล้วนะครับสิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้บัดนี้ครับสิได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับกินข้าวแล้วนี่นะครับขอบคุณพี่น้องผู้ที่เขารับชมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับที่มากินแซ่บๆนำกันกับบ่าวศักดิ์กับวีสุภาพรนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วีสุภาพรครับผมเสลาพี่น้องสมิสกรครับผมพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณพี่น้องที่เขารับชมแล้วก็ให้กำลังแรงใจครับผมสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวศักดิ์วีสุภาพรขอคำว่าสวัสดีครับ